พวกเรามาจากที่ร้ายแห่ง มาร่วมแรงสร้างอาชีพให้สดใส องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย จุดรวมใหญ่รวมใจของพวกเรา พวกเรามาจากทุกแคว้นเขต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวินุชโบโส
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศโพธิมูล
วันนี้พวกเราสองคนได้รับหน้าที่พาท่านคณะกรรมการทุกท่านเยี่ยมชมสำนักงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ตามพวกเรามาด้านนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราได้มาถึงนะคะสำนักงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น
ค่ะ โดยด้านหน้าของเรานะคะ ได้มีเอกลักษณ์ขององค์การอย่างชัดเจน และได้มีบอร์ดข่าวประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกได้รับทราบอีกด้วยค่ะ
เรียนเชิญด้านในค่ะ
ด้านสำนักงาน เราแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วน เพื่อให้คณะกรรมการขององค์การ และชมรมวิชาชีพ ได้เข้าไปใช้ในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ตามระเบียบขององค์การ มีโต๊ะ เก้าอี้ และวัสดุครุภัณฑ์เอื้อต่อการทำงานขององค์การ มีห้องประชุมสำหรับการใช้ในการประชุมวางแผน และการทำกิจกรรมต่างๆ พัฒนาให้สมาชิกให้เป็นคนดีและคนเก่ง คณะกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 19 คน โดยมีนายสมศักดิ์ คำสนิท ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น เป็นประธานคณะกรรมการบริหารองค์การ โดยในปีการศึกษา 2563 ได้จัดตั้งชมรมวิชาชีพออกเป็น 9 ชมรมวิชาชีพ ได้แก่ 1. ชมรมวิชาชีพช่างยนต์ 2. ชมรมวิชาชีพช่างไฟฟ้า 3. ชมรมวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ 4. ชมรมวิชาชีพช่างซ่อมบำรุง 5. ชมรมวิชาชีพการบัญชี 6. ชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 7. ชมรมวิชาชีพธุรกิจค้าปลีกและการตลาด 8. ชมรมวิชาชีพการจัดการทั่วไป 9. ชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ และกิจกรรมเสริมหลักสูตรลูกเสือเนตรนารี เอกลักษณ์ขององค์การ ป้ายชื่อองค์การมีขนาดกว้าง 80 เมตร ยาว 240 เมตร และมีตราองค์การขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 เซนติเมตร ธงองค์การเป็นสีเดียวกับสีประจำวิทยาลัย คือสีเหลืองม่วง มีขนาดกว้าง 80 เซนติเมตร ยาว 120 เซนติเมตร สัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ติดตั้งไว้ณตำแหน่งที่ถูกต้อง ป้ายคำขวัญและคติพจน์ขององค์การ ติดในบริเวณด้านหน้าสำนักงานองค์การและภายในสำนักงานอย่างชัดเจน มีการดำเนินโครงการภายใต้แผนปฏิบัติงานขององค์การและชมรมวิชาชีพ และดำเนินงานเป็นไปตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพทุกโครงการ จัดทำเอกสารในสำนักงานตามระเบียบงานสารบรรณ ประกอบด้วย ทะเบียนคุมหนังสือรับ หนังสือส่ง ประกาศ คำสั่ง บันทึกข้อความ และจัดเก็บใส่แฟ้มอย่างเป็นระบบ ภายในสำนักงานมีแผนภูมิต่างๆ เช่น แผนภูมิตารางปฏิบัติการทำงาน และโครงการประจำภาคเรียน แผนภูมิจำนวนเงินจัดสรร สถิติจำนวนสมาชิก ด้านการเงิน มีการจัดสรรเงินงบประมาณ ในการจัดทำกิจกรรมให้แต่ละโครงการ มีการประชุมเพื่อวางแผนและส่งโครงการในแต่ละปีงบประมาณ ที่วิทยาลัยได้จัดสรรให้ จัดทำหลักฐานการขอใช้เงินที่ได้รับการจัดสรร จัดทำทะเบียนคุมการใช้เงินถูกต้องตามแบบอวท 20 20/1 21 22 และจัดทำสรุปรายงานสถานะทางการเงินขององค์การต่อประธานคณะกรรมการบริหารองค์การทุกๆภาคเรียน เพื่อให้รับทราบจำนวนเงินขององค์การตามแบบอวท 23 มีการจัดประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ในระดับสถานศึกษา ในภาคเรียนที่ 1 ทุกๆปีการศึกษา และได้บรรจุโครงการลงในแผนปฏิบัติการ เพื่อขอใช้งบประมาณในการสนับสนุน ได้จัดโครงการปฐมนิเทศสมาชิกใหม่ เพื่อให้สมาชิกได้เข้าใจในการประเมินผลกิจกรรม การจัดโครงการ และได้สมัครเป็นสมาชิกขององค์การที่ถูกต้องและสมบูรณ์
แผนพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีมีความสุขมี 5 แผนงานประกอบด้วย แผนที่ 1 แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพความรับผิดชอบต่อสังคมได้แก่ 1. โครงการเลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับสถานศึกษา 2. โครงการแก้ไขปัญหายาเสพติด แผนที่ 2 แผนเสริมสร้างสุขภาพกีฬาและนันทนาการได้แก่ 1. โครงการแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติดเหลืองม่วงเกม 2. โครงการการประกวดแข่งขันการร้องเพลง แผนที่ 3 แผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมได้แก่ 1. โครงการเด็กดีมีเงินออมของชมรมวิชาการบัญชี 2. โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 แผนที่ 4 แผนพัฒนาส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมได้แก่ 1. โครงการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ โครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหามหาราชินีวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 แผนที่ 5 แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้แก่ 1. โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ประจำปีการศึกษา 2563 2. โครงการวันดินโลก น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562
แผนพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่งมีความสุขประกอบไปด้วย 5 แผนงาน แผนที่ 1 แผนพัฒนาวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ประจำปีการศึกษา 2563 โครงการบริการวิชาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น แผนที่ 2 แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 1. โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ สุดยอดนวัตกรรมอาชีวะ ระดับสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2563 2. โครงการจัดแสดงผลงาน โครงการวิชาชีพ ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2563 แผนที่ 3 แผนพัฒนาการเรียนรู้แบบบูรณาการ 1. โครงการส่งเสริมธุรกิจร้านกาแฟ วังซีซีคอฟฟี่ช็อป ประจำปี 2562 2. โครงการส่งเสริมการขายและการบริการลูกค้า หารายได้ระหว่างเรียน ภาคเรียนที่ 1 ประจำปี 2563 แผนที่ 4 แผนพัฒนาความรู้ความสามารถทางวิชาการ 1. โครงการวันภาษาไทย และโครงการวันสุนทรภู่ ประจำปีพุทธศักราช 2563 2. โครงการวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2562 แผนที่ 5 แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล 1. โครงการยกระดับการจัดการอาชีวศึกษา เพื่อเป็นศูนย์กลางด้านอาชีวศึกษาของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 2. โครงการวันอาเซียน ประจำปี พุทธศักราช 2563
ด้านคุณภาพการดำเนินกิจกรรม สมาชิกองค์การได้เข้าร่วมทำกิจกรรมระดับอาชีวะ ระดับภาค และระดับชาติประกอบด้วย การประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ การแข่งขันทักษะพื้นฐาน การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับชาติ การแข่งขันทักษะวิชาชีพพื้นฐาน ณ จังหวัดร้อยเอ็ด โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเข้าร่วมการแข่งขันการตอบปัญหาทางบัญชี สัมมาอาชีวะทางบัญชี มหาจักรีศิลป์นรินทร์
โครงการสถานศึกษาคุณธรรม เป็นกระบวนการการขับเคลื่อนโดยกลุ่มนักเรียนนักศึกษา เพื่อปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้นในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิยุวพัฒน์ที่มีการนิเทศ ติดตาม และเผยแพร่ ให้กับกลุ่มโรงเรียนต่างๆ เป็นประจำทุกปี ชมรมวิชาชีพดีเด่นได้แก่ ชมรมวิชาชีพการบัญชี ซึ่งเป็นชมรมวิชาชีพที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินงาน ในปีการศึกษา 2563 มีแผนงานที่ปฏิบัติงาน จนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีได้ มีห้องชมรมที่เป็นสัดส่วน และปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ผลงานดีเด่น ได้แก่ 1. นักศึกษาพระราชทาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประจำปีพุทธศักราช 2563 2. การบริหารงานธนาคารโรงเรียน จนได้รับรางวัลประเภทออมดีเด่น จำนวนเงินรางวัล 16,000 บาท ประจำปีการศึกษา 2562 จากการดำเนินงานที่ผ่านมาขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น มือเล็กๆ ช่วยคิดช่วยทำจนเกิดผลประโยชน์มากมาย ต่อตนเอง ต่อสมาชิก และวิทยาลัยของเรา
ในการพัฒนาสถานศึกษา นักเรียน นักศึกษา มีภาวะความเป็นผู้นำ มีคุณธรรม จริยธรรม และส่งผลให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังคติพจน์ที่ว่า
มีคุณธรรมล้ำเลิศความรู้เป็นผู้ชำนาญบริการดีเยี่ยม
มีคุณธรรมล้ำเลิศความรู้เป็นผู้ชำนาญบริการดีเยี่ยม
ในวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
และหวังว่าจะได้พบกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากที่หลายแห่ง มาร่วมแรงสร้างอาชีพให้สดใส องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย จุดรวมใหญ่รวมใจของพวกเรา พวกเรามาจากทุกแคว้นเขต ทั่วประเทศออกตกเหนือใต้ เสริมสร้างงานด้านอาชีพ